นี่ค่ะลูกจากที่กันเปิดดังนะ
<laughs> สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่
ขาใหญ่มาก
เราอยู่กันที่ไหน ประตูท่าแพ ใช่ไหมวันนี้เราอยู่กันที่ประตูท่าแพนะคะเนี่ยเดินมาเจอช้างตัวใหญ่เลยเหรอพี่โบ โอ้โหช้างตัวใหญ่มากๆเลยนะทุกคนนี่ทางนี้นะคะ เป็นบ่อน้ำน้ำข้างก็จะมีอุ้ยดูสิ อุ้ยนกเต็มเลย ไปพี่โบเดี๋ยวเราจะไปดูตรงนกกันเยอะๆกันดีกว่าไปเร็ว พี่โบวิ่งไปจับนกเหรอ ว้ายไม่ทันไม่ทันไม่ทัน โอ้ยนกสีขาวด้วย นี่พี่โบพี่โบตรงนู้นมีช้างตัวใหญ่ด้วยลูก ไปดูเร็ว มาเร็วลูกมา ไปดูนกดิลูก โอ้ยช้างตัวใหญ่มากเลย ตรงนี้เนี่ยประตูท่าแพนี่มีป้ายด้วยไปเลยโบ โอ้ โบโบออกมาก่อนแล้วลูกเขาถ่ายรูปกันอยู่นี่ช้างตัวใหญ่มากๆอะไรนะ ช้าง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 โบหันหน้ามา อ้าวอ้าว นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงประตูนะคะ ว่ามันเป็นยังไง นี่ก็คือประตูไม้แบบนี้เลยนะคะ เปิดทะลุออกไปฝั่งทางนู้นได้ไม่ได้มี อะไรโบรถรถหยุดกันลูก ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้ว ทางนู้นก็จะเป็น ปกติธรรมดาเลย แต่ว่าคนจะนกจะอยู่ฝั่งนี้เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราจะไปถ่ายรูปเล่นกันตรงนี้ เขาก็จะมีคนคอยไล่นกนะคะ ให้บิน ให้บินได้ให้ให้บินเวลาถ่ายรูปจะได้สวยนะคะแต่ว่าพี่โบจะถูกใจกับช้างมากกว่านกใช่ไหมพี่โบถูกใจช้างมากกว่านกเลยเหรอครับ <laughs> โอเค ไปเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเล่นกันแล้วนะคะทุกคนค่ะโอเคเดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะ วันนี้เราดูนกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ประตูท่าแพเดี๋ยวโบนัสขอตัวก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe โบนัสด้วยนะคะ บ๊ายบาย เฮ้ยนกนกนก